สวัสดีจ้า เรามาดูกันอีกสูตรแม่นๆจ้า ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สูตรเก่าเรามาทำใหม่ ก็คือ วันที่สามสิบทับสิบสองทับหกหก ขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปนะคะ ถูกไม่ถูก <laughs> ไม่ว่ากัน เพราะก็อยากให้ถูกกันทุกคน เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้บวกห้า แต่ก่อนบวกสามอยู่ แต่บวกสามยังไม่ได้ทำเลย เลขที่ออกก็คือเก้า เก้า ศูนย์ ล่างที่หนึ่งสี่ เหมือนเดิมบวกห้านะคะ ก็เท่ากับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ ก็คือใช้ตัวนี้กับตัวนี้จับมาอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ศูนย์ ศูนย์เป็นตัวกันไว้ จับคู่ก็คือแปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด แปดหางนะคะ แปดหางเราก็ตัดออกได้ เลขออกมาที่เจ็ดเก้า หลักร้อยเราก็เหมือนเดิมศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แม่นไหมคะ เลขออกแล้วแม่นแม่น เลขออกแล้วแม่นแม่น เมื่อไหร่เราจะฟลุก ฟลุก ฟลุก ลอตเตอรี่แต่ก่อนฟลุกทุกงวด แต่มางวดนี้ มันเอาคืนจ้อย ทุกงวดยังได้ทีละหมื่นสองหมื่นอยู่ แต่มางวดนี้ไม่ได้สักกระใบห้าเจ็ดก็เป็นบน มันน่าจะเป็นล่าง ซื้อล่างมันเป็นแปดหก ดูกันต่อค่ะ เลขเดียวคือศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าเจ็ด บวกห้าเป็นสอง ล่างไปที่เก้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ก็คือ มาที่ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก หกสอง หกสาม หกสี่ ห้าเจ็ด นี่นะคะ เอาห้าข้ามมาฝั่งนี้นะจ๊ะ ห้าข้ามมาฝั่งนี้ อันนี้มันก็ต่างหาก ห้ากับหกเราจะจับมาตรงนี้ แต่ห้ามาหกมาเจ็ด นะคะ เลขออกไปที่ห้าเจ็ด หลักร้อยของเราก็แม่นแม่น แม่นแม่น <laughs> เอาอย่างนี้นะคะ เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้า เลขคู่ เพราะว่าอันนี้มันมาเป็นมันก็ต้องเราก็ต้องเอาคี่ตาม ถ้ามาคู่เราก็ต้องเอาคู่ตามมาได้เจ็ด หรือเจ็ด หนึ่ง ห้า มันก็มาที่เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด โอ้จะเป็นฟาว ออกไปที่เจ็ด ห้า เจ็ด ไม่คิดว่ามันจะหามหน้านึกว่าจะเบิ้ลหน้า แต่เป็นเลขหามไปได้ ต่อมา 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 เลข เลขนี้ทำง่ายๆ ไวๆ <laughs> เวลาได้ห้านาทีเอง ที่อันเมื่อกี้นี้เวลาไปวืดวืดวืด จะไม่ทันเลย นี่สบายๆ ไม่ได้รีบเร่ง <laughs> เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ตาม เลขที่ออกก็คือเจ็ด ห้า เจ็ด รู้ไหมเราเอาเจ็ดไว้กลางมันก็เป็นหกเป็นแปด อันที่จริงมันสามตัวสามหางนะแต่เราไม่เอาสามตัวไม่เอาเราจะตัดแปดออกไป ก็คือเจ็ดบวกห้าก็คือสอง สาม สี่เหมือนเดิมนะคะห้า หกเจ็ด ก็คือห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หก สองหก สามหก สี่ ห้าหก ห้าเจ็ดเลขแปดหางแปดหางก็มาเหมือนเดิม เหมือนเหมือนกันกับชุดนี้เลย หลักร้อยก็เหมือนกันอีกหรือเราจะเอาตัวไหน แล้วเราจะเอาตัวไหน ตัดทิ้งไปเลยตัวนี้ ห้าสี่ไม่ต้องเอาเลย ห้าสี่งวดที่แล้วก็ตัดทิ้งออกไป มาเลยมาดูกันเลย หลักร้อยของเราก็เหมือนเดิม เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า ตัดสามตัดเก้าเอาไปที่หนึ่ง เจ็ดห้า เน้นตัวนี้นะคะ ใครชอบมั่ง ชอบสีเอ๊ะ ชอบสีกับห้าหกเนี่ยสองหาง ก็คือ เจ็ด หก สี่ หนึ่งหกสี่ ห้าหกสี่ชอบห้าอยู่แต่มันมาเป็นหลักร้อยก็เลยไม่เอาไม่ชอบเท่าไหร่ บางทีก็มาอย่างนี้นะเนาะสี่หกห้า กลับกลับด้วยนะคะคือเจ็ดสี่หก อย่างงวดที่แล้วนั้นเรา ไม่กลับ หนึ่งสี่หก ห้าสี่หก จะประมาณนี้นะคะ ไปที่นี่แหละ อย่าทำ ชอบตัวไหนก็จับเอาตัวนั้นนะคะ แอดไม่ใช่ผู้พิเศษจะจับถูก <laughs> เจ้าของก็ซื้อหมดทุกตัวเลยมันถึงถึงได้ กลับพร้อมด้วย งวดที่แล้วมันเป็นเจ็ดห้าเนาะเจ็ดสองเลยมาชอบเจ็ดสองกับเจ็ด เจ็ดสามตัดทิ้งเอาแต่เจ็ดสองเจ็ดสี่ที่เจ็ดห้าเจ็ดไม่เอาเพราะว่าชอบเลขคู่ไง ชอบเลขคู่นี่ไม่ชอบไม่เอาแล้วคู่ขี้ไม่สน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดเอาตัวนั้น แอดชอบตัวนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบชอบมันไม่ค่อยออก งวดที่แล้วเอาเจ็ดสองนะ เต็ม speed เต็มมาออก ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเอ้ย ซื้อตัวละร้อยไปออกตัว ซื้อตัวละพันมันมาออกตัวละร้อย นี่นะคะ ชอบห้าหกนี่แหละ ห้าหกนี่แหละ กับตัวนี้ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เลขล่างสี่หางเท่านี้แหละ อีกสูตรทำง่ายๆนะแต่ก็เข้า ดูคำเตือน ลืมด้วยนี่ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า